ดูชีวิตเด็กจิ๋ว เด็กจิ๋วโดนทำโทษ ลดความอ้วนเด็กจิ๋วเพิ่งไปหาหมอมาตะกี้นี่เองค่ะเพิ่งกลับมาเองค่ะ หมอให้ลดความอ้วน ไม่ใช่เอื้อนนะคะอ้วน ค่ะ
น้องพิมคะ
น้องพิมหนักไปเกินปกติ3 กิโลเฉลี่ย จริงๆเด็กจิ๋วก็ไม่รู้นะคะเฉลี่ยคืออะไร
น้องพิมอ่ะทำงานก่อนอย่าเพิ่งกินนะคะมีพัสดุมาส่งค่ะ
เด็กจิ๋ว เด็กจิ๋วหิวขอกินก่อนได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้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  ต้องแกะก่อนเผื่อมีอะไรดีๆอ่ะเร็ว
ก็ได้
เผื่อต้องแกะก่อนเอาข้าวไว้ก่อน
ขอกินน้ำหน่อย
กระติกนี้ work มากใครให้มาคะใครให้มาคะ
เปียอันนั้นไหม
ชื่ออะไรนะใครนะ
อันนั้นไหม
หืม
นันหนิงไงนันหนิงแม่แฝดสี่ กระติกนี้นะคะน้องนันหนิงแม่แฝดสี่อ่ะเปิดติดโฟ เขาให้มามันพิเศษยังไงอ่ะรีวิวกระติกก่อนเลย
นี่เวลาจะกดเปิดนะคะก็
เวลาปิด
เวลา ก็แค่ เวลาปิดก็เธอ <coughs> สมมุติว่าอยู่อย่างนี้นะคะเราก็สามารถเปิดออกมาได้ก่อนแล้วเราก็ค่อย กดอันนี้ลงไป
กดปิดธรรมดา
แล้วรู้ไหมคะท่านผู้ชม กระติกนี้พิเศษไงรู้ไหมคะเพราะว่าพอ เอาเก็บมาเต้นขยับแต่มันก็ไม่มีทางหัว มีความหมายเลย
เขาทำวัวเกลียวพวกอะไรมาดีไงมันไม่หกอ่ะโอเคอันนี้มันชื่อยี่ห้อคอนทิโก้อ่ะนะหนิงให้มาวันนี้เขามาเที่ยวบ้านเราให้มา2ใบมันเป็นเซต อันนี้ป๊าป๊าไปใช้อันนี้ของคุณลูกใช่ไหมคะอันนี้ป๊าไปใช้สีม่วงเขากันเลยเขารู้ได้ไงไม่รู้ว่าพิมพ์ชอบสีม่วง อันนี้มันแบบเก็บอุณหภูมิได้ แล้วก็คือตรงนี้กดแล้วก็ดื่มคือบางคนก็ใส่กาแฟร้อนใช่ไหมเราใช้ดื่มกาแฟร้อนก็มีปุ่มเปิดแล้วถ้าปิดอย่างนี้ไม่หกเหมือนกันเพราะเป็นแบบคอนเซ็ปต์ไม่หกอ่ะคอนจิโก้เนี่ย
เอาไม่เด็กจิ๋วกินข้าวเปล่าใช่ไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวแกะพัสดุก่อนค่ะ เอาไว้ก่อนแกะพัสดุก่อนค่ะ
เขาใกล้จะหมดแล้วค่ะหนูไม่มีจริงๆแล้ว
ไม่มีกลับกินนะแต่หมอบอกว่าเนี่ยคุณแม่คะน้องพริมน้ำหนักเกินไป3 กิโลจากค่าเฉลี่ย
เด็กจิ๋วงงเลยค่ะค่าเฉลี่ยคืออะไรคะ
น้องพิมค่าเฉลี่ยแล้วก็ขำไปเลยว่าขำคำว่าค่าเฉลี่ยไม่รู้จักคำนี้ มาคุณแม่พาให้
เด็กจิ๋วจ๋าตอนนี้รู้จักคำว่าค่าเฉลี่ยยังคะ
ยังค่ะ
อ้าวเรายังไม่ได้บอกน้องพิมพ์เลยว่าใครส่งพัสดุมาให้เราอ่ะ ฮะน้องพิมพ์รู้ยังคะ
ยังค่ะ
นี่ค่ะถ้าเห็นโลโก้นี้นะใครๆก็น่าจะรู้จักหรือเปล่า เนี่ย
เจยาช็อป
ไม่ใช่ Little Monster รู้จักไหมน้องพิมพ์มันจะไม่รู้จักนะคะเพราะว่าเขาจะมีเพจอยู่ใน Facebook ซึ่งคนที่ follow เขาเยอะๆจะเป็นพวกคุณแม่ๆทั้งหลายเด็กไม่รู้ไม่ได้เล่น Facebook ค่ะ Little Monster อ่ะที่ก็ตัวเขียวๆอ่ะใครๆก็น่าจะรู้จักขอบคุณ ขอบคุณแม่ตุ๊กจาก
โอเค
Little Monster ส่งมาให้เด็กจิ๋วนะคะ อยากรู้ไหมแม่ตุ๊กส่งอะไรมาให้
ดา
เปิดเลย
แม่รู้ยังคะ
แม่รู้แล้ว
หรือไม่รู้อะ
แม่ตุ๊กบอกแม่ อะไรอ่ะ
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 ว้าวมันคือ
อะไรอ่ะ
นี่
ไม่รู้หรอกอ่านเดี๋ยวแกะ อันนี้ คุณแม่รู้แล้วห่อ Little Munchie นี่นะคะ ตัวเขียวๆก็คือ
ผงโรยข้าว
Little Monster ใช่เป็นผงโรยข้าวอันนี้รส อะไรคะรสหมูฝอยผสมปลาชิราสึโอ้น่ากินจัง
ของหนูมี
ของหนูรสไก่ฝอยผสมปลา ริราสี ปลาริขอโทษ ปลาชิราสึคุณแม่ตาไม่ดีจริงๆปลาชิราสึช่วยตัดอันที่แม่อ่านผิด
เขารู้ได้ไงคะว่าเด็กจิ๋วกำลังอดอยาก
เดี๋ยวเอาไอ้ผงโรยข้าวเนี่ยโรยอันนั้นกิน นะคะเดี๋ยวคุณแม่แกะอันนี้ให้
เดี๋ยวกันดีกว่าเดี๋ยวไม่แกะดีกว่าจ้าหมูไฟเด็กจิ๋วกำลังจะอดอยาก
เป็นหมูฝอยผสมปลาชิราสึค่ะ
โอ้
ลิยี่ห้อเหมือนกัน Little Munchie เป็นยี่ห้อของ Little Monster อ่ะโอ้โหน่ากินมากเลยให้ป๊าป๊าดูเร็ว เนี่ยเรากินข้าวเปล่าจนจะหมดอยู่แล้วอ่ะกินกับหมูดีกว่า
ขอโทษนะคะเด็กจิ๋วกำลังไออยู่ค่ะ
เขาไม่ค่อยสบายด้วยวันนี้ถึงได้ไปหา
ที่กันนะน้อย
เอานิดเดียวก่อนเดี๋ยวเคลียร์ก่อน ลองชิมดูก่อนอุ้ยน่ากินอ่ะหอมหอม
น่ากินอ่ะ
ชิมก่อนพิมพ์จะชอบกินหมูฝอยมากเดี๋ยวลูกโอเค
เขารู้ได้ไงว่าเด็กจิ๋วชอบกินหมูสา
เด็กๆทุกคนแหละชอบกินหมูฝอย อร่อยไหม เป็นไง อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมาก
ขอแม่ชิมบ้างนะเดี๋ยวแม่ไปเอาช้อนมาชิมบ้าง
สุดยอด
เดี๋ยวแม่ไปเอาช้อนมาชิมบ้าง
ลองชิมออกแบบอีกแบบนึงสิคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้มันผสมปลาใช่ไหมชิราสึ รสชาติเหมือน ข้าวเหนียวหน้าปลาไอ้หน้าปลาของข้าวเหนียวอ่ะโอ้แม่ชอบมากรสชาติเนี้ยเนาะเหมือนนะ
เหมือนมาก
เดี๋ยวเราเอารสดั้งเดิมรสดั้งเดิม ให้แม่แกะเลยนะคะ
รสดั้งเดิมคืออะไรคะ
รสดั้งเดิมก็แบบหมูฝอยเฉยๆอ่ะ ลองชิมดู แม่ใส่ช้อนแม่ด้วย
กินเหมือนเป๊ะ
อันนี้ก็เป็นหมูฝอยก็อร่อยเหมือนกันกรอบๆหวานๆแต่แม่ชอบแบบผสมปลา
ได้กินไปอยู่
น้องพิมชอบแบบไหนคะ
มันข้าวแบบธรรมดามากค่ะ
เหรองั้นเราปีมาปลุกนี้แม่ปลุกนี้นะ โอเคอันนี้เราเอามาลองผงโรยข้าวมั่งเอาไหม ข้าวหมดละ
น้องสารเด็กจิ๋ว
ข้าวหมดแล้วจะบอกให้เพราะว่าข้าวเนี่ยได้กินแค่นี้ห้ามเติมนะคะเดี๋ยวเหลือไว้โรยนิดนึงไหมอ่ะ
โดนลดความอ้วนอยู่ ห้ามเติมนะคะ
ทำไมห้ามเติมคะ
หมอบอกให้กิน ควบคุมปริมาณแป้งค่ะ
หมอสั่งมาค่ะหมอสั่งมาค่ะ
คาร์โบไฮเดรตทั้งหลายแป้งก๋วยเตี๋ยวหมอบอกว่าให้ลดปริมาณลงค่ะ คือไม่ได้อะไรนะคะคุณหมอบอกว่าเด็กผู้หญิงถ้าอ้วนแล้วเอาโตไปเรื่อยๆก็อ้วนอ้วนอ้วนไปเรื่อยๆจนถึงอายุ11 12เนี่ยแล้วไม่เอาไม่ลงเนี่ยจะเป็นสาวเร็วฮอร์โมนสาวจะมาเร็วพอเริ่มเป็นสาวเร็วเนี่ย
12
ปุ๊บจะหยุดโตหยุดสูงจะเตี้ย จะดีเหรอเหมือนแม่ไม่ดีหรอกนี่แกะแล้วนะคะรสไก่ฝอยนี่ พิมพ์เดี๋ยวดิเหลือข้าวไปนิดนึงเอาไว้โรยนิดนึง ไม่นี่โรยไปที่ข้าวเลย โหกินข้าวทั้งหมดเลย ลองดู
ขอตัวหน่อยสิคะเป็นไงคะ
กินข้าวไปแล้วไม่ทัน คุณแม่โรยใส่จานเปล่าให้ดูแล้วกัน มันก็จะมีเนี่ยไก่ฝอยผสมปลาแห้งผสมงาดำแล้วก็สาหร่าย
อร่อยไหมคะเด็กจิ๋วคะ
อร่อยไหมทำหน้าฟินมากตายแล้วเนี่ยเจริญอาหารมากเลยเนี่ยเขาอยากได้ข้าวอีกทำไง
อดค่ะอดอดค่ะ
แล้วแบบไอ้ผงนี้มันอร่อยเดี๋ยว
พาพี่สารพัดมาก่อนอะ
แม่
เข้าแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่จะกินเป็นข้าวเย็นนี้ด้วยดีไหม อร่อยมากจริง เนี่ยเขาเขียนไว้มีโอเมก้า 3มีแคลเซียมไม่ใส่ผงชูรสและไม่มีสารกันบูด
อร่อยมาก
แต่ว่ามันจะหมดอายุเร็วเพราะเขาไม่ใส่สารกันบูดก็คือซองเนี้ยผลิตเดือน1ใช่ไหมจะหมดอายุเดือน4แต่ว่าซองไม่ใหญ่กินไม่นานก็น่าจะหมดเพราะมันอร่อย หูกวาดเรียบเลยอ่ะข้าวหมดแล้วลูกทำไงดีอ่ะ อยากได้ข้าวอีกเหรอ ยังไม่ได้ลองรสนี้เลยข้าวหมดไปแล้วทำไงดี
ไม่อยากได้ข้าวเพิ่ม
จิ๋วต้องอดทนลูกหมอสั่งมาค่ะ
อ่ะกินแต่กลับเฉยๆมากินแต่กลับ
ไม่ได้มันไม่อร่อย ลืมบอกเลยค่ะต้องกินกับข้าวค่ะ
เด็กจิ๋วต้องอดทนลดความอ้วน
เย้แค่มูใจเอามันมาหาข้าวตีให้เด็กอยู่มาเพิ่มเนี่ยค่ะดูกระติกวิเศษแกะออกแล้วใช่ไหมคะพอคว่ำ ไม่มีน้ำออกเลย
จริงเหรอฮะ
พอดูด ออกเค้ สบาย
ข้าวมาแล้วค่ะ
แคมูนค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเด็กจิ๋วจะไม่ลืมบุญคุณของแคมูน
เติมให้อีกหน่อยนึง โอเคค่ะให้ข้าวอีกหน่อยดีใจมากอ่ะนี่เดี๋ยวเรายังไม่ได้ลองรีวิวรสนี้เลยอ่ะในเมื่อเพิ่มข้าวแล้วเราลองมาลองรสหมูฝอยผสมปลาชิราสึอ่ะเขาบอกให้ใส่ช้อนก่อน
เย้ จะลองขอใส่ช้อนได้ไหมอ่ะ
เป็นไงคะมันก็เป็นหมูฝอยนะ เป็นยังไง
เนี่ย
ไม่ชอบมาแม่ชิมเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีสิ่งที่น้องพิมไม่ชอบอีกอย่างก็คืองาแต่คุณแม่ว่าอร่อยมาก อร่อยเลยอ่ะ ขอข้าวหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวมันจะเสียข้าว
อ่ะอันไหนชอบอันไหนมากที่สุดบอกเลย ชอบอันไหนคะ อ่ะให้เลยอ่ะชอบหมูฝอยสูตรดั้งเดิมมากที่สุดอร่อยจริงๆอ่ะเด็กชอบมันกรอบดี โรยไปเลยนะคะเอาเยอะแค่ไหนคะ
เยอะมาก
เยอะมากเอาเยอะมาก พอยัง ขอบคุณแม่ตุ๊กแห่ง Little Monster นะคะ อร่อยมากๆเลย <laughs>
เห็นแล้วไปแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ จิ๋วจะไม่ลืมบุญคุณของแค่มนุษย์ต่อไปแล้ว